หลายปีที่แล้วจะมีคำว่าวิศวะโลจิสติกเรียนไปทำไม เรียนแล้วมีงานทำเหรอ แต่ไม่ใช่สำหรับทุกวันนี้ ในยุคที่ผู้คนขายของออนไลน์เต็มไปหมด บริษัทขนส่งก็ขึ้นเป็นดอกเห็ด แฟลช เคอรี่ เจ เอ็น ที และอื่นๆอีกมากมาย คำถามก็เลยเปลี่ยนไปว่าวิศวะโลจิสติกเรียนอะไร เงินเดือนเท่าไหร่ อนาคตไกลเปล่า เออ แล้วมันต่างกับบริหารธุรกิจแบบโลจิสติกยังไง คำจำกัดความของวิศวะมันคือคำว่า optimize ครับ optimize ไม่ได้แปลว่าแข็งแรงที่สุด ถูกที่สุด เร็วที่สุดนะ แต่มันแปลว่าคุ้มค่าที่สุด เหมาะสมที่สุด มีประสิทธิภาพสูงสุด งั้นวิศวะโลจิสติกเนี่ยครับก็คือวิศวะที่ทำให้ระบบขนส่งหรือระบบโลจิสติกมีความคุ้มค่าที่สุด ผ่านการออกแบบปรับปรุงแล้วก็ควบคุม จะต่างกับบริหารโลจิสติกตรงที่ฝั่งบริหารนะครับจะเน้นบริหารจัดการระบบที่มีอยู่ในเชิงธุรกิจ ก็คือเอาระบบที่มีอยู่เนี่ยไปใช้งานต่อ งั้นงานหลักของวิศวะโลจิสติกก็คือการ optimize ระบบขนส่งให้มันสุด สิ่งที่จะเรียนก็จะเริ่มตั้งแต่วิศวะพื้นฐานทั่วไปเลยนะครับแคลคูลัสสถิติ ฟิสิกส์เคมี แล้วก็เป็นพวกพื้นฐานวิศวะ เช่น drawing mechanic ไฟฟ้า computer programming แล้วก็ต่อด้วยวิชาภาคของโลจิสติกโดยเฉพาะนะครับ เช่นการออกแบบระบบขนถ่ายวัสดุ การขนส่งและการกระจายสินค้า การจัดการคลังสินค้า แล้วก็สินค้าคงคลัง การออกแบบโลจิสติกและห่วงโซ่อุปทาน แล้วก็จะมีวิชาของภาควิศวะอุตสาหการด้วยนะ เช่น การควบคุมคุณภาพ การวางแผนและการควบคุมการผลิต การออกแบบโรงงานอุตสาหกรรม ความปลอดภัยในอุตสาหกรรม จะเห็นว่าเรียนวิชาภาคของอุตสาหการค่อนข้างเยอะ แล้วก็ในบางมหาลัยเนี่ยวิศวะโลจิสติกจะแตกมาจากวิศวะอุตสาหการอีกทีหนึ่งนะครับ เช่นมหาลัยมอเกษตรกำแพงแสนเนี่ยครับชื่อวิชาก็จะเป็นชื่อวิชาว่าวิศวะอุตสาหการและโลจิสติกงั้นการทำงานเนี่ยจริงๆ สามารถเบนสายไปอุตสาหการได้นะ คิว เอ คิว ซี ผู้จัดการโรงงาน วิศวกรโรงงาน หรือจะไปสายโลจิสติกโดยตรงเลยก็ได้ ในบริษัทขนาดใหญ่บางบริษัทนะครับก็จะมีแผนกโลจิสติกเป็นของตัวเอง แผนกควบคุมคลังสินค้า แผนกกระจายสินค้า หรือจะไปทำงานในบริษัทขนส่งโลจิสติกโดยเฉพาะเลยก็ได้นะครับ Flash Express Kerry เจ เอ็น ที FedEx ดี เอช แอล ซึ่งบริษัทเหล่านี้นะครับมีพัฒนาการอย่างรวดเร็วแล้วก็ดุเดือดเป็นอย่างมาก มันทำให้วิศวกรโลจิสติกนะครับยังเป็นที่ต้องการของตลาด พี่ไปดูข้อมูลจากพวกเว็บหางาน JobDB อะไรอย่างเงี้ยนะครับพบว่าวิศวกรโลจิสติกเนี่ยมีเงินเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ตำแหน่งงานสถานที่ทำงานแล้วก็ประเภทของบริษัทด้วยนะ หรือว่าถ้าใครเป็นวิศวกรโลจิสติกอยู่ หรือว่ากำลังเรียนอยู่ก็ได้ มีข้อมูลเชิงลึกสามารถมาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ